สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเมนูทานเล่นแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ ทอดมันเห็ดเข็มทองหมูสับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่ค่ะ เวลาทานรวมกันนะคะ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะพร้อมวิธีการทอดนะคะ ทอดยังไงให้ทอดมันของเราสีสวยแบบนี้ ไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะทำกันแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากและที่สำคัญคืออร่อยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป สองช้อนชา ตามด้วยผงปรุงรสรสหมู สองช้อนชา น้ำปลา สองช้อนชา แป้งทอดกรอบ สองช้อนแกงพูนๆนะคะ พริกแกงเผ็ด หนึ่งช้อนแกงพูน ไข่ไก่ สองฟอง จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูสับลงไป สองร้อยกรัม ตามด้วยเห็ดเข็มทองที่เรานำไปล้างทำความสะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ สองร้อยกรัม จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไป เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมทอดกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป รอให้น้ำมันร้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดก่อนนะคะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ทอดมันลงไป เวลาเราทำก้อนทอดมันนะคะ เราต้องทำก้อนที่ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป เพื่อให้ทอดมันของเราสุกทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้ทอดมันของเราสุกดีค่ะ ค่ะพอเราทอดมาเรื่อยๆนะคะด้วยไฟอ่อนค่ะทอดมันก็เหลืองสุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเร่งไฟแรงขึ้นมานะคะเพื่อไล่น้ำมันนับหนึ่งถึงยี่สิบได้ที่เราก็ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ค่ะทอดมันเห็ดเข็มทองหมูสับก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่เวลาทานรวมกันคืออร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะก็เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะรับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ